สาธุ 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 FC มากราบไหว้ขอพรนะคะ สาธุ สาธุ ใกล้ค่ำแล้วเนาะ แสงพระอาทิตย์นะคะ ไปเที่ยวมาบ่คะตา ไปเที่ยวมาบ่
ซ่องเจ้าชื่อหยังข่อยว่าข่อยเคยหาอยู่เจ้าดูแลอยู่นี่ตลอดแม่นบ่
ค่ะ
ข่อยข่อยเบิ่งซ่องเจ้าอยู่ข่อยเคยเข้าไปข่อยเคยทักทายอยู่บัดนี้ข่อยหาเจ้าบ่เห็นชื่อซ่องว่าจั่งใด
ช่องแม่ดาแฟมิลี่ค่ะ
แม่ดาเนาะ
ค่ะ แม่ดาแฟมิลี่ดออาดา
แม่ดา
ค่ะ
ข่อยหาอยู่เออเออข่อยก็ว่าอยู่ข่อยก็โอ้ยข่อยบ่ได้ติดตามหรอกทั้งหมดอยู่นะ
จะอยู่นี่ประจำค่ะ เห็นไหมคะ
แม่ดาแฟมิลี่
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ
อืมที่นี่วิดีโอล่าสุดโยมไลฟ์สดอยู่บ่
ค่ะ
คือคือบ่เห็นเนาะเดี๋ยวเบิ่งเด้ออันนี้ก็บ่แม่นไลฟ์สดนะ
เข้าเข้าไปจะมีจะมีคลิปแล้วก็มีไลฟ์สด มันจะเป็นแผนกอยู่ค่ะ
บ่
แผนกไลฟ์สดแล้วก็แผนกทำคลิป
คือคือบ่เห็นว่าเราโยมไลฟ์สดอยู่
อ๋อนี่นี่มันจะเจอบนหัวนี่มันจะแผนกวิดีโอแผนกไลฟ์สดเลื่อนไปค่ะ
บ่อ่าเลื่อนบ่
ค่ะ เลื่อนไปมันจะมีแผนกไลฟ์สดบ้างแล้วก็
อัปโหลดล่าสุดไลฟ์สดนี่บ่อ๋อ
ค่ะ คลิปก็ได้ค่ะคลิปก็ใช่
เอ่อ มีกางเกงแม่นบ่
นะคะ
บ่แม่นเดี๋ยวแผนกไลฟ์สด
อ๋อไม่ใช่ค่ะ เข้าไปใน YouTube ก่อนค่ะเข้าไปใน YouTube ช่องช่องแม่ดา
เอ่อ
แฟมิลี่ก่อนค่ะ นั่นนะคะ ค่ะ
แล้วก็
นี่อันนี้คือวิดีโอกดเข้าไปเลยค่ะ
วิดีโอนี่ใช่ไหม
ค่ะเนี่ยมันจะเป็นวิดีโอเรียงลงมาเลย
ล่าสุดล่าสุดนี่บ่
ค่ะ แต่ว่าที่ถ่ายนี้ยังไม่ทันได้ลงค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ค่ะ
โอเคโอเค อืม
ของช่องพระอาจารย์ช่องอะไรคะ
ช่อง โยมพูดให้โยมภูมิภาควัฒนธรรม
ค่ะ
เห็นโยมข่อยเข้ามาทักทายโยมอยู่เรื่อยอยู่
ค่ะ
ภูมิภาควัฒนธรรมให้โยมโยมก็เห็นก็เห็นจ้ะ อืมมันมันหลายโยมสิจำได้ข่อยเข้ามาเบิ่งอยู่เรื่อยอยู่
ค่ะ อ๋อ เป็นรูปโปรไฟล์แบบนี้เนาะ
อ่ามันประมาณนั้น
ค่ะ ภูภูพิภาค
ภูมิภาค
วัฒนธรรม
อืม
สาธุ
สาธุ
ค่ะ
โอเค ไปเบิ่งโยมอยู่เบิ่งทางผู้สาวก็ว่าอยู่ซ้ายอยู่ตรงใดอยู่ตรงไหนแต่ก่อนอยู่ยโสนะ
ค่ะ
อืมเอาถามว่าพอดีโยมพามาทั้งพาแวะสิแวะมานี่กันว่า อืม
ค่ะ FC ก็ไป ถ่ายรูปกับดอกไม้นะคะ กราบไหว้ขอพรองค์ปู่ จ้า เดินทางปลอดภัยจ้า โอ้ มาตั้งแต่ตีสามตีสี่
ทางปลอดภัยค่ะแม่ทางปลอดภัยค่ะ ไม่แห้งค่ะ
มันเป็นบ้านจังไดนี่ไปบ้านใหญ่บ้าน
ค่ะ
บ้านอันแบบบ้าน
หมายถึงว่า
อันบ้านใหญ่บ้านอันน้อยบ้านตั้งบ้านบ้านนี่แหละ
อ๋อ
หมายถึงว่าบ้านหนูตั้งอยู่บ่ค่ะหรือว่าในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้าน
ไปผ่านมานะคะไปตั้งจำปาดง
บ่
แม่ค่ะ หนูมาวันนี้มันเป็นปลามันหนูมาซื้อ นี่ชื่ออะไรคะ
<laughs> ถามได้
ถามได้อยู่ค่ะไม่ต้องถาม
ปฏิว่าเอ้าคือบ่เห็นหมู่บ้านติคือสิเห็น
เออก็มาเห็นหมู่บ้านแกจะเฮาเราอ่ะมันอยู่มันอยู่หมู่บ้านใดเรา
<laughs> เออ
ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น นี่ ไฟโพเงินโพทองจะติดตรงนี้หมดนะอันนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นโพทอง
โอ้มืดเขาหาวาล์วน้ำนะคะ
ก็ต้องจับระเบียบ สวยงาม
มืดเขาแซะหาวาล์วน้ำให้สว เดี๋ยวสวจะทำแตกอีก
เจ้ามองดูเจ้าว่าสีเหลืองหรือสีขาวใส่แล้วมันโอเค แต่ว่าสีเหลืองมันใส่ไปปั๊บน่ะถ้ามันนานๆไปโดนแดดมันจะจีดมันมันจะมันจะซีด แต่ถ้าสีขาวมันจะไม่ตกสี ก่อนเราจะแปะกาวต้องประชุมกันก่อนว่า ก็ค่อยแล้วมามักสีเรียบๆเอาสีขาวอย่างเดียว
อืม
มืด เอาสว่างมาจอหัวนี่นะ ไปห้อยลวดใส่หมองปลายมันเอาไว้ห้อง เอาลวดดึงความไม่กินตึงความเนาะ
เออเจาะไปดึงไปก็ได้ มันจะได้คูณก็สร้างกับเหตุไม้แล้วก็เจาะไปดูแล้วมันจะหา คูณดี
มาทำงานต่อนะคะ เพิ่งจะได้สองใบ นั่งแบบสบายสบาย อยู่ที่สวนดอกไม้
ว่าสีขาวกับงามอยู่เพียแต่ว่ามันบ่เป็นสีสันแต่ว่ามันมันสิห้อยไปทุ่งพ้นห้องอยู่มันยังสีเหลืองเนาะ
ลวดเยอะๆยังซื้อมาอยู่ ลวดเยอะๆยังซื้อมา
เป็นลวดแข็งกับลวดนิ่ม
ลวดนิ่มเนี่ยมัด แล้วน้ำกับเป็น
ต้องดูดีๆด้านหน้าด้านหลังนะ ไม่งั้นมันจะร้อยสลับกัน สงสัยจะต้องได้ใส่แว่นแล้วล่ะ
จะปีใหม่ยังไงเขาก็กินกันอยู่
หืม ยังไงล่ะ
โอ้ดาด้าเก่งแท้ไม่ได้นอนกลางวัน
หืม
ไม่เก่งจังวันนี้ไม่ได้นอนกลางวัน
ค่อยก็อยากนอนอยู่ไหน
เมื่อกี้นี้เขาแจกทองคนละห้าบาทเสืออดเลย
ต่อให้แจกคอนโดก็ไม่ได้กับเขาหรอก
กำลังหลับบ่
เออ ขอหลับก่อน
ถ้าอยู่ซอดแจ้งนี้แสดงว่าคงจะนอนทั้งวันแหละเนาะ
ใช่
ถ้าอยู่ซอดแจ้งนะ
อืมแล้วก็คือต้องไปต่อนะ
หืมกลางคืนต้องไปต่อเพราะว่ามันหลับอิ่มแล้ว
เออ มันนอนไม่ได้แล้วต้องไปดูต่อ
มัน มันก็จะต้องเปลี่ยนเวลานอนเนาะ
เออ
ร่างกายมัน
กลายเป็นคณะหมอลำไปเลย
ร่างกายมันจะปรับนะ
หมอลำเขาเก่งนะเขาสามารถอยู่ได้กลาง
เหมือนเคย
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยย่า
คืนเนาะ
เอาเขาก็นอนกลางวันไง
ที่เปิดเสียงหน่อย
เขาก็นอนกลางวัน
จะหลับนะเจ้าอะ ย่าย่าที่หลับแล้ว
ไม่รู้ทางไหนเป็นทางไหนแล้วล่ะนี่ คงคงจะต้องหันเอาแล้วล่ะ
เป็นยังไง
อืม
มันเป็นยังไง
มันเป็นแบบนี้ล่ะ มันต้องได้หันเอา
อ่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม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 
ไม่รู้ ไม่รู้มันจะเป็นยังไง
ดูนะนั่งร้อยกันลืมตาหรือเปล่า
หลับแล้ว หลับแล้ว
หมอลำหมอลำหมอลำ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อืม
เกี่ยว
คนร้อยเยอะเผื่อก็ร้อย
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
เสือก็มึงตื่นมาเนี่
อันนี้ อันนี้ไม่สบาย
ไม่เอา
ยสิ
ไม่สบายเป็นหวัดนะคะ
ไม่เอาไม่เอา
อันนี้ไม่สบายเป็นหวัดนะฮะจ้ะไม่เกี่ยวนะฮะ
เมื่อคืนนี้มันคือห้าวเดี๋ยวเว้ย
อืม เสือเพิ่งตื่นบอก
นั่งเคลียร์โทรศัพท์ยิงตา
อืม
โอ้
เต่า
เสือเพิ่งตื่น
เดี๋ยวอ่ะ
ดู ดูทางนู้น ดูสภาพคนทางนู้น
รู้แล้วว่าเราเก๊กๆอยู่เมื่อกี้นี้
อืม
เฮ้ย
ทำไมเมื่อคืนนี้มันห้าวเลยเสือ
ไปอีกไหม ไปอีกไหม
งานเบา
นี่ไง มีอีกเนี่ย เนี่ย
เมื่อวานเวลานี้มันเน่า
ไม่ดู ไม่ใช่ศิลปินภูไทย
เมื่อคืนเวลานี้มันเน่างี้เมื่อวานเนี้ย
งานเบามันก็เหงานอนเป็นธรรมดานะเนาะ
ศิลปินภูไทยนะค่อยถึงจะได้ไปอยากดูเอ้า
เออ
งานเบามันก็เหงานอน
ปีนี้ดูแล้วสองคณะนะ
เออ
แค่มาถม
แล้วก็ไล่ดูให้ได้
โอ้ย
แปดคณะไปเลยปีนี้
มีอีกไหมมีมีมีอีกไหมเราจะได้ไปดูกัน อยู่แถวใกล้
เดี๋ยวเพื่อทองเลยแล้วเพียบ
ๆมองเห็นอยู่นะ FC แต่ว่ามันแหย่ไม่ได้สักทีมันไม่เข้าเลย
อ้าว
มองเห็นหู้โจงโปงอยู่แต่ว่า
อันนี้แปลว่ามือกับตาไม่ประสานกันเหรอ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวทำไปเดี๋ยวก็ไม่
มือยะลาตาเชียงราย
เดี๋ยวทำไปเดี๋ยวก็ไม่ต้องดูแล้ว มันก็จะเป็นเองเลย นั่น
ทำไมลมมันวิ่งพัดก็แอะเลยเนาะ
ไม่รู้ว่ามันไปทางไหน
น่าจะมีลมพัดบ้าง
ทางไหนทางไหนถูกกันหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เขาทำไม่ได้ ดูท่าทางแล้วนะ
โอ้ย
มือยะลาตาเชียงราย
มาเสือโอ้โหเขาร้อยรอแล้วนะ
ไม่ร้อยเขาไม่เอา บายบาย
เฮ้ยสงสัยจะไปทำต่อที่บ้านแล้วล่ะ
อ้าว
ได้เวลาพาน้องเข้าบ้านแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะคะ